โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนในเรื่องของวิธีการ ดาวน์โหลดแอปสำหรับทำตัวฟาร์ม Facebook นะครับ ทีนี้นะครับเริ่มแรกเนาะนะครับ ให้เข้าไปที่ตัว Play Store ก่อนนะครับ เนาะนะครับ เข้าไปตัวนี้ก่อน แล้วก็พิมพ์ว่า โคลนแอปนะครับ นะครับ พิมพ์ว่าโคลนแอปนะครับ แล้วก็ ให้ลงนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ติดตั้งไปนะครับ ซึ่งถ้าลงแล้วนะครับมันไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต้องลงตัว 64 บิตควบคู่ไปด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเปิดได้ โอเค รอสักครู่ครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวลงเสร็จไปเนาะนะครับ คือโปรแกรมนี้นะครับ มันจะสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ว่ามันจะมีโฆษณาคั่นนิดหน่อยเนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับหรือตกลงก็ได้นะครับ ถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันตรวจสอบความปลอดภัยเฉย นะครับ อันนี้จะเปิดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็กดนะครับ ยอมรับเงื่อนไขไปเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อไปเลยครับ อนุญาตนะครับ อนุญาตสิทธิ์ให้มัน จัดการนะครับ สิ่งต่างๆในแอปเราได้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็กดเริ่มได้เลยครับ นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เข้ามามันจะมีติ๊กเลือกแอปให้เราหลายแอปมากเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ติ๊กออกนะครับ อย่าไปทำตามที่มันแนะนำทั้งหมดนะครับ ก็คือสิ่งที่แนะนำนะครับ เอาแค่แอป Facebook นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับบางคนนะครับจะมีเฉพาะตัวสีฟ้านะครับ แต่ไม่มีตัวสีขาวนะครับ ถ้ามีตัวนี้นะครับถ้าอยากมีตัวนี้นะครับ ต้องไปลงFacebook Lite นะครับ เพิ่มใน Play Store ก่อนนะครับ ถึงจะมี 2 ตัวให้เลือกแบบนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆไม่ต้องไปเลือกนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกเยอะเกินไปจะทำให้เครื่องเราช้าได้ครับ หลายๆคนนะครับ เข้ามาหน้านี้มันก็จะมีโฆษณาเด้งเนาะนะครับ อันนี้สำหรับของผมนะครับ อันนี้คือ ซื้อแล้วนะครับ ก็คือถ้าลงทุนซื้อสักหน่อยนะครับ เดือนละ 50 บาทนะครับ แต่ว่าเราจะได้เฟซเพิ่มมานะครับ ก็คือหลายเฟซเลยเนาะนะครับ เพราะว่าเราก็ ทำการสมัครได้นะครับ ก็คือสมัครได้เรื่อยๆเนาะนะครับ 3-4 วันเฟซ 5 เฟซ 6 เฟซก็ได้นะครับ นะครับ ก็กดนะครับโอเคนะครับ ยอมรับเงื่อนไขไป อันนี้มันยังมาเองเลยนะครับ อันนี้ถ้าไม่เอานะครับ สามารถกดค้างไว้นะครับ ที่แอปนั้นๆนะครับ แล้วก็ลบทิ้งได้เลย นะครับ ลบนะครับ มันก็จะเหลือ 2 แอปนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปในแอปนะครับเนี่ย กดเข้าไปในแอปได้เลยครับ ก็สามารถทำการสมัคร Facebook เราได้เลยนะครับ นะครับ มันจะค่อนข้างช้าหน่อย นะครับ ทีนี้นะครับก็จะเหมือน Facebook ปกติเราเลย เราก็สามารถสมัครหรือเล่นได้ปกติเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าจะเข้าใหม่เนาะนะครับ ถ้าจะเข้าอีกรอบนะครับ ผมออกมาให้ดูนะครับ ถ้าจะเข้าอีกรอบนะครับ ก็คือเข้าไปแอปนั้นเลยนะครับ นะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเจอแอป 2 แอป Facebook ของเรานะครับ นี่หรือตัวสีขาวก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถสมัครเฟซเพิ่มได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการ ทำในเรื่องของแอปโคลนนะครับสำหรับสมัคร Facebook เพิ่มนะครับ จากปกติเครื่องนึงนะครับ จะสมัครได้ประมาณ 2-3 เฟซนะครับ ถ้าเราทำตัวนี้เพิ่มก็จะเป็น 4 หรือ 5 เฟซนะครับ ต่อเครื่องเนาะนะครับ ก็จะทำประมาณนี้ครับ